ครับ สวัสดีครับ ผม ไอ ซี ที Talent ประจำจังหวัดพะเยานะครับ ชื่อว่าชัดชัย อภิธนสุวรรณนะครับ ประจำโรงเรียนบ้านร่องแมด อำเภอจุดจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้จะมาชี้แจงเกี่ยวกับการเข้าร่วมการอบรม Digital Classroom นะครับ ที่จะเกิดขึ้นในต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ แนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีภารกิจที่โรงเรียนจะต้องทำเตรียมพร้อมๆก่อนที่จะเข้าร่วมอบรม Digital Classroom นะครับ คือนะครับดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับต้องหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะส่งไฟล์ username กับ password นะครับของผอ.และก็ครูทั้งสี่ท่านนะครับ ให้กับแต่ละโรงเรียนนะครับ ก็ ไอ ซี ที Talent โซนถ้าโซนเขตหนึ่งเขาก็จะชี้แจงไปในเขตหนึ่งและส่วนโซนเขตสองก็จะเป็นหน้าที่ของผมนะครับ ก็จะส่งไปให้กับทางโรงเรียนนะครับ แล้วหน้าที่ของทางโรงเรียนก็คือไปเอ่อเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อสกุลแล้วก็รูปโปรไฟล์ภายในระบบ WeLearn นะครับ ก็วิธีการก็ดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการที่ผมจะชี้แจงนะครับ ก็เวลาเข้าไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่า WeLearn นะครับนะครับ จะเป็นระบบของบริษัท True นะครับ ที่ที่จะใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มาที่มุมขวาบนนะครับ จะมีคำว่าเข้าสู่ระบบอยู่นะครับ แล้วคลิกคำว่า WeLearn นะครับตรงนี้นะครับจะใช้ username กับ password ที่ทางผมได้แจ้งไปนะครับ ที่เป็นไฟล์ Excel แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ขออนุญาตยกตัวอย่างของโรงเรียนบ้านร่องแมดนะครับ ที่ผมประจำอยู่ของท่านผอ.นะครับผม ก็จะเป็นช่องนี้นะครับ ช่องตรงนี้ก็จะเป็น username แล้วก็ password นะครับ สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ก็ไปที่โรงเรียนของท่านนะครับ อ่า ซึ่งมันจะล็อกชื่อไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าจำสับสนนะครับผม ก็ copy ไปเลยนะครับ username นะครับ copy ไปวาง แล้วก็ password นะครับ มันจะเป็นรหัสโรงเรียนสิบหลักตามด้วยจุดศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ตามรายชื่อที่แจ้งมานะครับ password ก็จะเป็นรหัสโรงเรียนสิบหลักเช่นเดียวกันนะครับกรอกลงไปนะครับ เปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ เป็นภาษาไทย แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ อ่า เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทางทาง ทางบริษัทนะครับ ทาง Connect อี ดี นะครับ ได้ จัดกลุ่มเป็นโซนให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเข้าให้ตรงนะครับ อย่าไป เข้าสับสนครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ชื่อและนามสกุลแล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับ ไปที่มุมขวาบนนะครับ จะมี รูป วงกลมอยู่นะครับ เป็นสีนะครับ แล้วก็คำว่า directory นะครับไอ้ director นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นส่วนของการแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ของ user นั้นๆนะครับผม ก็วิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้กดตรง เอาเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ กด แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับ รูปดินสอตรงนี้นะครับ กดเลยครับ อ่า ก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุล แล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆการตั้งสถานะของ Facebook นะครับ อ่า เหมือนตั้งข้อมูลส่วนตัวไว้นะครับ ข้อมูลส่วนตัวเหมือน Facebook เลยนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเอ่อต้องไปหน้าที่ของทางโรงเรียนก็คือต้องไปเปลี่ยนชื่อกับนามสกุลก็พอนะครับ ที่เป็นดอกจันสีแดงนะครับ อย่างของผมก็จะเป็นชื่อผอ.นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกครับ อย่างเอาบันทึกกันนะครับอ่า แค่นี้ก็เป็นการเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะครับ ถ้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็จะชื่อจะขึ้นตรงนี้นะครับหลังจากนั้นครับเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ก่อนอื่น ทางโรงเรียนต้องเตรียม <laughs> รูปโปรไฟล์ของคณะครูไว้ก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็กดเข้าไปครับ browse ไปที่รูปโปรไฟล์ที่เรา เก็บไว้นะครับ ตรงนี้รูปผออ่าโอเคครับ อ่าจะสังเกตได้ว่าของผม อ่า รูปผอยังไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะว่าเป็นรูปแนวตั้งยาวๆแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้สัดส่วน เพราะฉะนั้นให้ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวผมไป edit ก่อนแป๊บนึงนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้การ edit โดยใช้ Paint นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็จะครอบรูปเข้ามานะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ประมาณ นี้ โอเค ครับเสร็จแล้วบันทึก นะครับ อ่า ตัวนี้อาจเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าโอเคแล้วครับ ก็แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยคือภารกิจการเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าร่วมอบรม Digital Classroom นะครับ ของท่านผู้เข้าอบรมทั้ง ห้า ท่านแต่ละโรงเรียนนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ในระบบ VLearn นะครับ ตาม User Password ที่ได้แจ้งไปนะครับ โดยการเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ กดเข้ามาที่รูปด้านบนมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ตรงชื่อนี้นะครับ แล้วก็กดดินสอนะครับ แก้ไขชื่อกับนามสกุล แล้วก็บันทึกนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆก็ท่านลองเล่นดูได้นะครับ อันนี้คือภารกิจที่หนึ่งนะครับ ที่ทางโรงเรียนต้องทำสำหรับการเตรียมความพร้อมเข้าร่วมอบรมนะครับ ก็ขอให้ในการเปลี่ยนชื่อนามสกุลและรูปโปรไฟล์นะครับ ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ เพราะว่าอาทิตย์ถัดไปนะครับ จะเป็นอาทิตย์ของการจัดอบรมแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ภารกิจของทางโรงเรียนอันที่สองนะครับ ก็คือสังเกตรุ่นนะครับของการอบรมของโรงเรียนของตัวเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ของจังหวัดพะเยาจะคุณครูจะอยู่ในรุ่นที่สามและผอ.จะอยู่ในรุ่นที่หนึ่งนะครับ ผมได้สำรวจมาเรียบร้อยแล้วครับสองจังหวัดพะเยานะครับ ตามหนังสือที่แนบไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ครูจะอยู่ในโซนโซนภาคเหนือนะครับ ครูจะอยู่ในรุ่นที่สามนะครับ เป็นส่วนใหญ่ครับ ของจังหวัดพะเยาเป็นรุ่นที่สามนะครับ ครูนะครับ รุ่นที่สามแล้วก็ผอ.รุ่นที่หนึ่งนะครับ ก็กำหนดการก็จะตามนี้นะครับ ซึ่งการอบรมนะครับ อย่างที่มีการประชุมท่านผู้อำนวยการไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีการชี้แจงว่าในการอบรมจะแบ่งเป็นสี่โมดูลนะครับ ทั้งคุณครูและก็ผู้อำนวยการนะครับมาดูของส่วนของคุณครูก่อนนะครับ ในรุ่นที่สามนะครับ โมดูลที่หนึ่งนะครับ จะจัดในวันที่อาทิตย์ที่สี่ตุลาคมนะครับ เก้าถึงสิบสองนาฬิกานะครับผม ก็จะจัดไปเป็นโมดูลแบบนี้นะครับ ซึ่งหากเข้าถ้าเข้าร่วมอบรมก็จะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตารางคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ของคุณครูนะครับผมได้มาร์คเหลืองไว้แล้วนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนของท่านผู้อำนวยการนะครับ ก็เริ่มต้นครั้งแรกสุดนะครับ รุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นที่หนึ่งวันที่สามตุลาคมนะครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนถ้าเริ่มอบรมวันแรกก็จะมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับ สี่โมดูลเช่นเดียวกันนะครับ จะแตกต่างกันเล็กน้อยจากคุณครูนะครับ จะแยกกันอบรมนะครับ ระหว่างคุณครูกับผอ.จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับได้แนบไปตามหนังสือที่แจ้งไปในให้กับธุรการแต่ละโรงเรียนแล้วนะครับนะครับ อันนี้ก็คือภารกิจที่ต้องดูกำหนดการในการเข้าอบรมอบรมทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ ภารกิจต่อไปนะครับที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คือเตรียมอุปกรณ์นะครับ ในการเข้าร่วมอบรมก็จะใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ควบคู่กับมือถือโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะใช้โน้ตบุ๊กควบคู่กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่ง เราต้องใช้โน้ตบุ๊กในการล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้ามาใช้งานระบบ VLearn ตัวนี้นะครับ ให้เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ครับฟังก์ชันเมนูด้านด้านซ้ายมือคำว่า VRoom ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ VRoom ซึ่งเป็น แพลตฟอร์มสำหรับการประชุมทางออนไลน์นะครับ ที่ทางบริษัท True นะครับได้จะทำขึ้นมานะครับ เพื่อตอบสนอง การ work from home นะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เราจะใช้ตัวนี้นะครับในการจัดอบรมออนไลน์ของ Digital Classroom ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการเตรียมความพร้อมก็คือเตรียม อุปกรณ์โน้ตบุ๊กให้พร้อมนะครับ พร้อมกับ เตรียม โทรศัพท์มือถือนะครับ ไว้ข้างๆกันควบคู่กันไปนะครับ ในระหว่างการจัดกิจกรรมอบรมนะครับ ก็จะมีการปฏิสัมพันธ์โดยใช้ การจัดกิจกรรมกิจกรรมโดยใช้มือถือควบคู่กันไปด้วยนะครับ อาจจะมีการประเมินผลการ interactive นะครับ โดยใช้ แอปพลิเคชันต่างๆ อาจจะมีบ้างนะครับ ผมก็ขอให้เตรียมความพร้อมไว้นะครับโน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์มือถือควบคู่กันไปนะครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องเตรียม สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับที่มีความเสถียรพอสมควรนะครับ เนื่องจากการใช้ แพลตฟอร์ม VRoom ตัวนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียรพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นการ conference นะครับ การประชุม video conference จำเป็นต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียรพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็จำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมให้ดีด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ที่จะแนะนำนะครับก็ถ้าหากท่านติดปัญหาตรงการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หรือการ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการใช้งาน VLearn ระบบ VLearn นะครับ หรือ VRoom หรือการอบรมในประเด็นต่างๆนะครับ ที่ข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถติดต่อสอบถามผมนะครับ ไอ ซี ที Talent นะครับ ชัดชัยได้ทุกเมื่อนะครับ ทาง ไลน์ หรือทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เป็นการชี้แจงเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสำหรับ Digital Classroom ของโรงเรียนในเครือข่ายโรงเรียนประชารัฐในเครือของ True นะครับ ของจังหวัดพะเยาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ